ห้า ขั้นตอนหุ่นดีตลอดชีวิตนะครับ ลดน้ำหนัก ลดไขมัน ลดรอบเอวนะครับ แล้วก็ไม่โยโย่ด้วยนะครับ โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ นั่นก็คือลดน้ำตาลแล้วก็สารทดแทนความหวานทุกชนิด ผมใช้คำว่าทุกชนิดเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าไอ้ตัวนี้กระตุ้นอินซูลินหรือไม่กระตุ้นอินซูลิน ให้งดไปก่อน เพราะว่ามันจะทำให้ท่านติดหวาน น้ำตาลและสารทดแทนความหวานส่วนใหญ่นะครับจะกระตุ้นอินซูลิน เมื่อไหร่ก็ตามร่างกายเราโดนกระตุ้นอินซูลินมากๆ เราจะดื้ออินซูลิน จะกักเก็บไขมันไว้ทั่วร่างเลยนะครับ แล้วทำให้ภูมิคุ้มกันเราแย่ลงด้วย ระบบเผาผลาญเราก็จะไม่ค่อยดี ดังนั้นนะครับ ลดน้ำตาลและลดสารทดแทนความหวานนะครับ พวกแป้งอะไรอย่างเงี้ยก็ทานน้อยลงนะครับ ข้อที่สองครับ ลดอาหารแปรรูปหรือที่เรียกว่า ultra processed food นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีเรียล ขนมถุงในหีบห่อต่างๆนะครับ หรือว่าพวกแบบ เป็นขนมต่างๆเยอะแยะพวกนี้นะครับ ฟาสต์ฟู้ดเนี่ย พวกนี้นะจะทำให้เซลล์เสื่อม หน้าแก่เร็ว แล้วก็เสี่ยงมะเร็งด้วยนะครับ คือแบบอันตรายมากๆ แล้วบอกเลยครับว่าถ้าทานพวกนี้บ่อยๆนะครับ อินซูลินเอย ฮอร์โมนเอยนะครับ มีปัญหาหมด แล้วการลดน้ำหนักเป็นสิ่งที่ยากมากนะครับ แม้ท่านจะทานแคลอรี่ต่ำเท่าไหร่ แต่ทานอาหารแปรรูปสูงบอกเลยครับ พังอย่างเดียวนะครับ อันดับที่สามครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าคนเข้าใจผิดกันเยอะนะครับ นั่นคือเรื่องของโปรตีนนะครับ ว่ายิ่งกินเยอะยิ่งดีบอกไม่ใช่ โปรตีนคือพอดีพอดี ไม่ใช่ว่าเยอะจนเกินไป เพราะถ้าเยอะจนเกินไป แล้วไลฟ์สไตล์ของท่านไม่ใช่คนออกกำลังกายมากมาย ตัวโปรตีนเนี่ยเอาไปใช้เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ แล้วยังเหลือ เหลือเสร็จกลายเป็นน้ำตาล น้ำตาลเสร็จนะครับ ไปกักเก็บเป็นไขมันทั่วร่างกาย ดังนั้นโปรตีนพอดีพอดี พอดีแค่ไหน ถ้าท่านไม่ได้ออกกำลังกายมาก ก็เนื้อสัตว์วันละสองฝ่ามือนะครับถ้าเกิดออกกำลังกายมากหน่อยก็สามฝ่ามือนะครับ แบบนี้เป็นต้น เนื้อสัตว์ฝ่ามือหนึ่งก็เท่ากับไข่ประมาณสามฟองรวมไข่แดงนั่นเองนะครับ ลองสับๆกันทานดู ข้อที่สี่ครับ นั่นคือไขมันดี อันนี้คนเข้าใจผิดกันเยอะมากๆว่า เอ้ย ถ้าจะลดน้ำหนักต้องไม่ทานไขมัน บอกผิดเลย ถ้าท่านไม่ทานไขมันระบบฮอร์โมนท่านมีปัญหาแน่นอน ระบบฮอร์โมนมีปัญหา ฮอร์โมนเครียดพุ่งสูง ฮอร์โมนหิว ฮอร์โมนอิ่มผิดปกตินะครับ ฮอร์โมนอินซูลินสวิงไปสวิงมา เพราะว่าเราไม่ได้ทานไขมันดี แบบนี้ครับ ระบบเผาผลาญ ระบบร่างกายต่างๆ แย่ไปหมด และเดี๋ยวคลิปหน้าครับ ผมจะมาสอนเกี่ยวกับไขมันดีแบบเจาะลึกนะครับ ท่านกดหัวใจกดติดตามเอาไว้นะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ไม่รู้นี่พลาดเลยนะครับ มาต่อกันข้อที่ห้าครับ นั่นก็คือการทานไฟเบอร์และวิตามินจากผักใบเขียวนะครับ ไม่ใช่จากยาเม็ด หรือว่าพวกอาหารเสริมต่างๆนะครับผักใบเขียวนะครับ จะมีวิตามินที่ดีนะครับ แล้วก็แบบ มีแป้งต่ำน้ำตาลต่ำนะครับ เหมาะมากที่จะทำให้ท่านหุ่นดีตลอดชีวิต ไม่ต้องทานยาไม่ต้องทานวิตามินนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ สุกครึ่งหนึ่ง ดิบครึ่งหนึ่ง ทานอย่างน้อยรวมกันทั้งวันประมาณหกถ้วยข้าวเล็ก แบบนี้อาหารเสริมท่านไม่ต้องทาน วิตามินท่านไม่ต้องเสริม ชีวิตท่านดีแน่นอนนะครับ ห้าขั้นตอนนี้ผมมั่นใจครับว่าถ้าท่านนำไปใช้อย่างถูกต้องชีวิตท่านดีแน่นอนนะครับ